วันนี้มีข้อกังวล ที่ผมหนักอึ้งมากนะครับในหัวใจผมรู้สึกแปลกๆว่าหากไม่พยายามจะสกัดหมายความว่าถ้ากกต.ได้ทำการรับรองสสที่มีข้อกังขาว่าอาจมีที่มาสกปรกไม่ต่างอะไรกับสวในเสียงส่วนใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้นในรัฐสภาแห่งนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับสวเสียงส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในขณะนี้ หากกกต.พยายามจะทำการรับรอง วันนี้ช่องทางที่ผมมาวันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะรวดเร็ว ที่สุดสวรวมเสียงกัน 20 คน ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่เป็นการเลือกตั้งที่เป็นความลับหรือไม่ตามที่รัฐธรรมนูญในมาตรา 224 และ 85 กำหนดไว้ผมมาใช้ช่องทาง ขอให้ทางสวรวมเสียงอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 210 วินิจฉัยว่าการกระทำของกกต.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนั้น จัดการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ชอบด้วยรัฐธรรมนูญกล่าวก็คือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม ทำโดยปกปิดหรือไม่อย่างไรผมหวังอย่างยิ่งว่าครั้งนี้ ทางสว ฝ่ายอิสระทั้งหลาย จะสามารถร่วมเสียงกันได้โดยไม่ยาก 20 เสียง และผมฝากไปถึงสวเสียงส่วนใหญ่ วันนี้มันไม่ใช่ประโยชน์ของตัวเองครับ มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของ คือผมไม่รู้จะสื่อสารอย่างไร ถ้าท่านยังมีความ เป็น ข้าราชการทางการเมือง ท่านก็เคยอ้างประชาชนอยู่หลายครั้งนี่ในการอภิปราย ถ้าจะทำเพื่อประชาชนจริงๆสักครั้งครั้งนี้มาร่วมลงชื่อกับอาจารย์นันทนาผมหวังอยากจะเห็นแบบนั้น